อ่ะมีลุงภาพกับไฮโซคิดหลายคนบอกว่าเต้ยชิมลาง
พี่คิดโอ้โห
กับเอ อ
พี่คิดเนี่ยเอาจริงๆว่าเป็นเหมือนเพื่อน คือไปไหนมาไหนกับแก๊งเรามาค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลานานและหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็พวกเราก็รู้จักกับพี่คิดมานานมากๆแล้วมินว่าจริงๆไม่น่าจะเป็นข่าวได้เลยอะ
หลายคนอาจจะมองว่าเต้ยอย่างท่าทีว่าถ้าเกิดว่าเขาไฮโซจริงเนี่ยแล้วกระแสจะเป็นยังไงเลยลงรูปกับพี่คิดไปก่อน
เออ
<laughs> คือพี่คิดเขาเปิดไอ้นี่นะคะเป็นแบบว่าเป็นพิพิธภัณฑ์รูปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ได้ไปเที่ยวไปถ่ายรูปมินว่าเป็นเรื่องปกติ
อ่า อืม
แต่อันนั้นทุกคนน่าจะจับตาเป็นพิเศษหรือเปล่า
เออ เออ
เออ
โฟกัสเป็นพิเศษแต่หนูว่าพี่เต้ยเขาไม่น่าจะคิดอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่
เออเออ
อืม
ณตอนนี้เขา เรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยดูแลดูแลกันยังไงไหม
โสด ไม่เขาโอเคค่ะวันๆก็ปลูกต้นไม้นะคะเก็บดอกกุหลาบทุกวันเลยค่ะ
เออ
เออ
ก็คือยังไม่มีใครเต้ยยังโสด
ยังไม่มีใครค่ะใช่
เขา
ใช่ค่ะพี่คิดนี่คืออยู่กันมานานมากเลยถ้าเกิดย้อนไทม์ไลน์ไปดูรูปก่อนๆหน้านี้คือจะเห็นว่าไปกินข้าวกันตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ยังไม่มีเฟอร์บี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
เออ
คือรู้จักกันมายาวนานมากอยู่แล้วค่ะ
เต้ยเขากดดันไหมไม่มิ้นกับ
กระแส
สังคมกระแสที่เขา
ต่างๆ
คอยจับจ้องเราอะไรจับจ้องมิ้นอะไรอย่างเงี้ยไอ้จับจ้องเต้ย
เรื่องการถูกจับ ตากลุ่ม
คือ <laughs> เราก็มีคุยกัน
เออ
บอกว่าเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมเรา ถูกจับด้วยคำว่าไฮโซอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็แบบว่าพวกเราเป็นไฮโซกันบ้างได้ไหมอ่ะเพราะพวกเราก็ทำงานแล้วก็แบบว่าเออเป็นได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็แซวๆกันก็เรียกกันแบบไฮโซเต้ยไฮโซมิ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ
คืออย่างในกลุ่มมันเจอข่าวแบบทำนองนี้มาเยอะ
เจอเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็เริ่มเป็นไฮโซกันได้แล้วนะถ้าคำจำกัดความไฮโซมันจะแบบกว้างขึ้นเรื่อยๆแบบนี้อะไรก็คือแซวๆกันเล่นๆคือไม่ได้แบบซีเรียสค่ะ
อย่างข่าวที่มันพุ่งมาทางกลุ่มเราค่อนข้างเยอะแบบคุยกันยังไงบ้างคะมีความแบบความเครียดหรือความกดดันเหมือนคนที่โดนจับจ้องไหมคะ
จริงๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างชิลแล้วก็แต่ละคนถ้าดูก็คือไม่มีใครเก็บอะไรมาคิดแบบว่าเยอะอะค่ะ คือทุกคนคุยกันเรื่องนี้แทบจะไม่ได้คุยแต่แค่แซวๆกันบ้างเรื่องแบบเรื่องนี้มันบ่อยมากจนต้องคุยกัน
เออ
เบื่อเลยไหมคะ
<laughs> ไม่ค่ะแต่ว่าพูดถึงน้อยมากก็คือแค่แซวกันขำๆล้อกันเล่นๆเฉยๆค่ะ
แต่ไม่ถึงกับว่าถ้ากลุ่มกดดันว่าโดนจับจ้อง
ไม่กดดันค่ะไม่กดดันค่ะ
อีกคนหนึ่งเต้ยแต้วนะได้ข่าวว่าพาไฮโซไนมาเปิดตัวในกลุ่มแล้ว
ไฮโซอีกแล้ว
ไฮโซ เรียกมา คือยังไงมีโอกาสได้เจอกันบ้างหรือยังฮะในกลุ่มหรือยังไง
<laughs> ก็มีไปทานข้าวค่ะ
เออเป็นไงบ้างบรรยากาศ
เป็นไงบ้าง
ดีค่ะพี่เขาก็น่ารักดีค่ะใช่
การทำความรู้จักกันเป็นยังไงคะ
ก็เหมือนเขาเปิดร้านอาหารก็เหมือนไปทานข้าวร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เฉย
สายตาในสายตาเพื่อนผ่านไหมคะกับผู้ชายคนนี้ที่เข้ามา
ๆเฮ้ยอันนี้ต้องให้เขา ตัดสินใจเอาเองค่ะเราก็เหมือนแบบว่าดูอยู่ห่างๆเป็นห่วงอยู่ห่างๆค่ะ
เออ เขากับ
เขามีไปทำคะแนนกับเพื่อนๆไหมคะ
เออ
<laughs> พี่อันนี้มินตอบคนแรกของกลุ่มอีกแล้วปะเนี่ย
มีตอบแรก ปกติ
เออไม่จบกันตรงนี้
เขาก็น่ารักดีค่ะมินว่าทุกคนน่ารักหมดไม่ว่าจะใครคือเขาเข้ามา มีคือเขามาดีอ่ะเออเขาก็น่ารักอ่ะอืม
เออ
ได้แอบเห็นมุมแบบมุ้งมิ้งอะไรของเขาบ้างไหมคะเพราะเขาจะดูแบบนิ่งๆอะไร
นี่
นิ่งๆเออ
อย่างเงี้ย
ไม่เห็นวันนั้นกินอย่างเดียวเลยอะ <laughs> เออตั้งหน้าตั้งตาไปกินเออ <laughs> ก็ต้องรอดูกันไปให้ระยะเวลากับเขาค่ะ
เออ
ทริปล่าสุดกลับเป็นไงคะ
ค่ะอ๋อที่ไปทะเลใช่ไหมคะก็ดีค่ะได้ไปกับหลานๆค่ะก็
ทริปละที่ทะเล
happy มากๆเลยค่ะรู้สึกว่าเวลาทำไมมันผ่านไปไวจังคือปกติมิ้นกับพี่กี้จะไปเที่ยวทะเลด้วยกันทุกปีปีนี้ก็เลยมีตัวเล็กพ่วงไปด้วยค่ะ
เออไม่เลี้ยงหลานไปด้วย
เลี้ยงหลานไปด้วยใช่ไหมคะทริปนี้
ใช่เลี้ยงเต็มๆเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็แบบเหมือนมีหลานอยู่แล้วใช่ไหมคะก็พอได้แบบเออได้แบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าทางกันได้ง่ายอะค่ะไม่ต้องปรับจูนอะไร
อ่า แหวนเขาบอกว่าเรามือหนึ่งมาฮะก็ชมว่าเลี้ยงหลานเก่ง
มือหนึ่งเลี้ยงหลาน
<laughs> ก็เหมือนมีหลานอยู่แล้วมีทั้งโคโม่ด้วยปีใหม่ด้วยอะไรเงี้ยคือได้เจอในเจนแบบว่าสมัยเด็กๆจนตอนนี้เขาก็โตกันแบบ5-6
เออ
ขวบแล้วอะเนาะอืม
ไม่อยากมีของตัวเองบ้างอะมิ้น
ยังค่ะ
<laughs> moment ของเธอหลายคนแบบว่าจะไปขอกันที่นั่นหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช
ลุ้นห่ลายคนลุ้น
ลุ้น
ลุ้นเหรอยังยังยัง
เออ
บรรยากาศมันไม่ได้หรออะไรเงี้ย
ยังไม่ได้
เออ
<laughs> ยังไม่ได้
แผนยังไงอะคะมันขยับขึ้นมาอีกบ้างไหมคะ
ยังเลยฮะ
ไม่เลยค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
อืมเป็นไงฮะกับพี่ผาทริปนี้
ก็ดีค่ะ ก็ได้ก็ได้ไปเที่ยวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
happy ค่ะ
มีแบบเอาแอบหลบไปแบบว่าสวีทกันสองคนอะไรบ้างไหมครับมิ้น
ไม่มีเลยค่ะก่อนหน้านี้ก็คือไปกับที่บ้านมีน้องๆด้วยอีกทริปที่สมุยก็คือ ไปทะเลกันบ่อยค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปอีกแล้ว <laughs>
เป็นไงครับเพราะหุ่นเราเจี๊ยะก็เลยแบบว่าอ่ะต้องไปทะเลกันบ่อยจะได้อวดชุดกันหน่อย
ไม่จริงก็คือที่เที่ยวในประเทศไทยเราก็ต้องการไปทะเลให้ครบทุกที่เลยอะค่ะที่ทำ
อืม
plan ไว้ก็คือเหมือนมีโอกาสได้ไปมากกว่าก่อนที่ละครจะเปิดกล้องในเดือนหน้าก็เลยรีบตักตวงเอาไว้ก่อนนะคะ
ตอนนี้ชุดว่ายน้ำก็มาเต็มเหมือนกัน
อ่า
เออ
มีเยอะมากยังไม่กล้าลงเลยอะ
คือเซ็กซี่แซ่บอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เซ็กซี่หรือแซ่บคือมันหลายทริปจนแบบไม่รู้จะเริ่มจากทริปไหนก่อนดีคือมันรูปมันเยอะมากค่ะ
ไม่กล้าลงหรือเปล่า
เออเดี๋ยวพ่อตี
โอ้ ใช่พ่อเหรอ
พี่ภูผาพี่ภูผา
โอ้ยพี่ผาเขาฟรีสไตล์ค่ะคือเขาเหมือนเป็นคนถ่ายให้เราด้วย
อืม
เออ
เออ
<laughs> ใช่
เขามีแสดงไหมคะเท่านี้พอแล้ว
ไม่ค่ะคือเขาจะ เห็นมิ้นเหมือนเป็นเด็กอะทุกคนก็จะรู้สึกว่า ต่อให้ใส่ชุดว่ายน้ำยังไงก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนโตสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดูเป็นเด็กอยู่เขาก็ยังบอกค่ะ
จริงๆใจเราอยากจะโพสชุดว่ายน้ำบ้างไหมคะ
มินว่าดูตามโอกาสอะค่ะคือมีถ่ายไว้ไหมก็มีแหละไปทะเลแล้วแบบไปกับแก๊งสาวๆแล้วดูชุดพี่แหวนพี่กี้แต่ละคนแบบว่า <laughs> ชูพี่แต่หนูสู้ไม่ไหวขนาดนั้นนะคะ
ผลจากการคำคอมเมนต์ต่างๆมันมีผลกับการลงรูปชุดว่ายน้ำไหมคะ
ไม่อะค่ะก็คือมิ้นดูตามความเหมาะสมมากกว่าแล้วโอกาสที่เราได้ไปแล้วก็แบบ สถานการณ์คือกลับมาก็ต้องลงงานคิวลงงานแน่นกว่าลงรูปไปเที่ยวอีกตอนนี้ก็เลยแบบยังมีรูปไปเที่ยวยังไม่หมดนะคะอาจจะไม่ตรงไทม์ไลน์บ้างค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ